สวัสดีค่ะ ชื่อสุยนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนป.โทอยู่ที่ Queen Mary University of London เรียน Development and International Business ค่ะ วันนี้มีเหตุจะต้องได้ไป campus ค่ะ ก็เลยจะพาชม campus กันนะคะ คือ area ที่สุยอยู่เนี่ยมันก็คือโซน2มันก็จะใกล้กับ Westfield มากๆ โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ Stepney Green อันนี้คือเราก็อยู่ใน campus กันแล้วนะคะเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นตึก Engineering ถึงแล้วค่ะ Mile End Campus แต่ว่าเราว่าเข้าทางStepney Green จะดี
Excuse me.
Yes ID
ID, please.
โอเค วันนี้เป็นวันที่ campus ตรวจเข้มเป็นพิเศษ เพราะว่ามี protest นะคะ แบบปาเลสไตน์อะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้เราเข้ามาได้เลย กำลังจะเดินไปตึกเรียนกัน ถึงแล้ว School of Geography โอเค Nice แต่ตึกนี้ไม่มีลิฟต์ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตึกเรียนของเราอันนี้จะเป็น reception แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วง annual leave ก็เลยไม่มีคนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนที่บางทีสุยก็ได้มาเรียนที่นี่ โอเค แล้วเราก็จะมาตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นเขาจะมี common room ของนักศึกษาป.โท ที่ทุกๆวันจันทร์เนี่ยเขาก็จะมี breakfast ให้กินนะคะ ก็คือเรากินเท่าไหร่ก็ได้ นี่เลย common room แต่วันนี้เขาปิด ส่วนอันนี้จะเป็นตึก business นะคะ เราก็จะมีห้องสมุด อันนี้เราจะลองเข้าไปเดินดูในห้องสมุดกัน ส่วนเข้าก็ต้องใช้บัตรด้านในจะเป็นแบบนี้ Tap เข้าแล้วก็ต้อง tap ออกนะคะ โอเค เอาตรงนี้กัน เราจะไปGround Cafe กันต่อ ซึ่งอยู่ไกลมาก เข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตึก Graduate Center นะคะ เป็นตึกสำหรับนักเรียนป.โทป.เอก ซึ่งเคยถามเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าตึก Graduate Center เนี่ย มันตั้งชื่อนี้เพราะว่ามาจากเงินของเงินแบบเงินค่าเทอมของนักเรียน graduate แบบป.โทป.เอก โอเค แล้วเราก็จะ เดินออกกันแล้ว